สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Milwaukee Unbox New Product นะคะสำหรับวันนี้สินค้าที่เราจะมา Unbox เนี่ยก็คือตัวนี้เลยค่ะ เอ็ม สิบแปด FOPH-BCA หรือว่าหัวต่อใบมีดตัดหญ้านะคะ มาแล้วนะคะ หัวต่อใบมีดที่ทุกคนอยากได้ ไม่ต้องไปโมกันแล้วนะคะ และหัวต่อนี้นะคะมาพร้อมกับใบมีดขนาด เก้า นิ้ว ซึ่งสามารถตัดวัชพืชที่มีขนาดลำต้นได้หนาถึง หนึ่งจุดสองห้า นิ้วด้วยกันนะคะ แกะกล่องออกมาดูแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีก้านต่อใบมีดตัดหญ้านะคะ มีแคตตาล็อกและคู่มือ มีการ์ดกันใบมีดนะคะ มีใบมีดประกับนอกประกับใน แล้วก็น็อตขนาดต่างๆนะคะ ประแจ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้ามจับกันสะบัดนะคะสำหรับเอาไว้ติดตั้งกับเครื่องมืองานสวนอเนกประสงค์หรือว่า เอ็ม สิบแปด FOPH ของเรานั่นเองค่ะ สามารถพบกับตัวจริงได้ที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Milwaukee ได้ทั่วประเทศ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ